สวัสดีท่าน เราก็มาเอาปลานะท่านผู้ชม เราก็มายามดักปลา อู้ ปลาเยอะเนาะ แต่มันไม่เข้าจันเนาะ เฮ้ย ตัวนู้นก็ทำงานหรือเปล่านะ ดักปลานะท่าน มาลุ้นกันว่าเราจะได้ปลาหรือเปล่าวันนี้ หลง มานะ โอ้ย หมอนี่นี่ กับดักปลาทำงานสองตัวหรือเปล่าท่านนั่น โน่นตัวหนึ่ง นี่ตัวหนึ่ง มาลุ้นกันว่าเราจะได้ปลาหรือเปล่า ตรงนี้เนี่ย ดักปลามันต้องมีตัวใดตัวหนึ่งทำงานนะท่าน ถ้ามาดูแล้วไม่มีตัวใดตัวหนึ่งทำงานเนี่ย แสดงว่ามีผู้เอาไปแล้ว โน่นทำงานแล้วตัวโน้น เออ ภาวนาขอให้ปลามันอย่าตายนะ เพราะว่ามันจมน้ำ ตอนนี้เราไม่ได้ย้ายเมื่อเช้านี่ นี่เห็นไหม จมน้ำอยู่ เพราะว่าถ้าปลามันตุยนี่ เราทำได้แต่ปลาแห้งอะนะ ถ้าเป็นปลาดุกเนี่ยจะทนอยู่ ปลาดุกเนี่ยจะไม่ค่อยตุยง่าย ตรงนี้ไม่เคยได้ปลาอื่นเลยนอกจากปลาดุก ตุยแล้ว ปลาเข็ม <laughs> เออ เอาไป มันเป็นอาหารปลาตัวต่อไป ตุยแล้ว ต่อไว้เหมือนเดิมทุกท่าน เดี๋ยวพรุ่งนี้มาอีกนะ ก็ได้ปลาดุกนะรอบนี้ รอบนี้ไม่ได้ ไม่เป็นไร รอบหน้าเอาใหม่ อึ๊บ มันตุยแล้วน้องท่าน อ้าว หนูก็มาแล้วกะ ทำไมอ่ะ ฮะ เฮ้ย ฮะ ทำไมอ่ะ ฮะ ยังไงอ่ะ ฮะ มานะ จับมือนะ <laughs> ไปไหนไปด้วย ไม่เคยช่วยสักบาทไอ้หมอนี่นะ ดักปลาตัวนี้ก็ขึ้นเอาไว้สูงรอแล้ว เผื่อน้ำมันท่วมอีก เอาไว้สูงๆ เลย ไปดูตัวโน้นนะท่าน ขึ้น น้ำมันขึ้นเรื่อยๆ อยู่ ดักปลาทำงานเพิ่มเติมนะท่าน ตัวนี้ มาลุ้นกันว่าจะหมานหรือเปล่า ได้ปลาหรือเปล่า วันนี้เรามาดูไวนะ โอ้ หมาหอนกลางวันเลย โอ้ หมาเล่นหอนกลางวันเลย มาลุ้นกัน ได้ปลาหรือเปล่า ไม่มีปลา โอ้ โอ้ ปลาไม่มี ปลาไม่มี ไม่ได้ปลาเลย ลั่นสองตัวไม่ได้ปลาสักตัว หมานๆ นะ อย่าลั่นฟรีอีกนะ ไปทุกท่าน เออ ไปดูที่โน่นอีกนะท่าน ตรงแถวนี้ไม่มี ไม่ได้ปลา ข่าวดีทุกท่าน ดักปลาเราทำงานแล้วนะ อันนี้เป็นดักปลาที่อยู่แถวนาของตัวเองนะ เมื่อกี้เป็นนาของคนอื่น มาลุ้นกัน จะหมานหรือเปล่า ว่าแต่ว่าตอนมันเอียงเหมือนมีคนยกแล้วนะ เออ เพราะตอนเมื่อเช้ามันไม่ได้เอียงแบบนี้ นี่มันอยู่อย่างนี้ มันอยู่แบบตรงๆ แบบนี้ นี่มันจะอยู่ท่านี้ อันนี้มันเอียงเอียงอย่างนี้นี่ รู้ว่ามีคนยกไปแล้วหรือยัง มาดูกัน ถ้าเป็นปลาเล็กเขาก็อาจจะไม่เอา แต่ไม่มีปลานี่เขาอาจจะเอาไปแล้ว <laughs> อ่ะ มีคนยกไปแล้วนะท่าน เอาไปแล้ว อ่ะ โอเค มีคนเอาไปแล้ว ไม่ได้ปลา ไม่มีอะไร สวัสดีทุกท่าน ดักปลาตัวนี้ทำงาน เมื่อเช้าเราได้ตัวนี้ด้วยเนาะ นี่ก็ลั่นอีกแล้วทุกท่าน ทำงานอีกแล้ว โอ้โห ถ้าไม่มีใครเอาว่าชัวร์นะนี่ ชัวร์ ชัวร์ กะปู โอ้โห เชือกขาดอีกแล้วพี่น้องเอ้ย กะปูนี่มันกัดดีเนาะ นี่ กัดเชือกขาดเลย ปูตัวเล็ก อ่ะ กะปูกัดเชือกขาดเลยพี่น้องเอ้ย เหลืออยู่เส้นเดียวอ่ะ เส้นเดียวก็น่าจะได้อยู่ อ่ะ วันนี้ดักปลาทำงานหลายตัวอยู่ แต่ว่าไม่ได้ปลาทุกท่านเลย โอเค ผิดหวังนิดหน่อย สวัสดีครับ